อ๋ออ๋ออ๋อ น้องวัดเนี่ยเจอแล้วน้องวัดเนี่ย อันนี้น่าจะใช้เป็นในการผูกไอเนี้ยนะ เป็นธนูหรือเปล่า วันนี้วันนี้น้องเอ็มมาเห็นกับตานี่คือแบบเป็นไงคือ ใช่อันนี้ไหมคนป่าจริงไหม
คนป่าจริง
แบบที่บางคนบอกว่าเอาน้อง เอฟ ซี มาเตรียมหรือเปล่า ไม่ใช่นะทุกคน น้องเนี่ยมาจากราชบุรีจริงๆนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ตัวเมืองนะ ช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เรียนอยู่ใช่ไหม
เรียนอยู่ค่ะ
โอเคนะครับ ทุกคนน้องก็เรียนอยู่น้องก็อยากจะมาพิสูจน์ด้วยนะครับ ว่าคนป่าเนี่ยมีจริงใช่ไหมเพราะเขาเองเขาบอกเขาอยู่ราชบุรีเหมือนกันเขาเกิดมาเขายังไม่เคยเจอนะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยมา เขตชายแดนแถวนี้อะครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่เท่าไหร่มามากี่ครั้งแล้วเคยมาที่นี่
มาครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองครั้งแรกนี่คือไม่เคยมาแถวนี้ใช่ไหม
ไม่เคยมาจ้ะ
โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะครับทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมมีโอกาสกลับมาหาน้องคนป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้ซื้ออะไรมาฝากนะ เพราะว่าผมเนี่ยได้ซื้ออะไรมาฝากให้น้องคนป่าเยอะแล้ว ผมว่าน้องคนป่าเนี่ยไม่น่าจะขาดแคลนอะไรหรอกนะครับ วันนี้ผมก็รู้สึกว่าวันนี้จะพาน้องคนป่ามาเล่นน้ำเฉยๆ แล้วก็อย่างอากาศมันร้อนผมเองก็อยากจะมาเล่นน้ำด้วยนะทุกคนและวันนี้เนี่ย ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมไลฟ์สดใน YouTube มีน้อง เอฟ ซี อยู่คนหนึ่งที่เขาเนี่ยอยากมาร่วมพิสูจน์กับผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมก็ได้พาเขามาด้วยนะ และเขามาจากตัวเมืองราชบุรีเลยนะครับ แล้ววันเนี้ยผมจะให้ น้องเขาเนี่ยไปกับผม ก่อนที่น้องเขาจะไปกับผม ผมก็ได้พาน้องวัดมาด้วยนะทุกคน น้องวัดเข้ามาน้อง
สวัสดีครับ ชื่อวัดครับผม
ก็ถ้ายังไงก็ทุกคนครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องน้องวัดพาหลอนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ได้เห็นหน้าน้องผู้หญิงนะเขาเป็นผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เขาก็น่าจะเดินทางกลับนะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะสามโมงสิบหกนาทีนะ เราจะมาหาน้องคนป่า เพราะว่าน้องเองก็อยากเจอคนป่ามากๆเลยนะครับ ก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเข้ามาเร็ว เข้ามา น้องเขาอาจจะเขินนิดหนึ่งนะทุกคนครับ นี่นะครับ ชื่อชื่ออะไรแนะนำพี่พี เอฟ ซี นะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอมค่ะ
ก็น้องมาจากราชบุรีใช่ไหม
ใช่
น้องก็มาจากราชบุรีอยากมาเห็นคนป่าใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
น้องเขาเป็นคนขี้เขินนะทุกคน แล้วมาจากราชบุรีด้วย แล้วก็ไม่เคยเห็นคนป่าเลยใช่ปะ
ไม่เคยเห็นเลย
วันนี้อยากจะมาร่วมพิสูจน์ด้วยกันใช่ไหม ใช่โอเคครับ ทุกคนครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องเอมเนี่ย ไปดูคนป่านะ น้องอาจจะออกกล้องครั้งแรกนะทุกคนอาจจะเขินเขินนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้าน้องเขามีโอกาสอีกมาอีกไหม
มาค่ะ
โอเคครับทุกคนถ้ายังไงเราไปกันเลยดีกว่าไป ก็ทุกคนครับตอนนี้ผมจะให้น้องวัดเนี่ย พาน้องเอมไปนะ เขาไม่เขาไม่ใช่เป็นแฟนกันนะเขาเป็นน้อง เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวบางคนจะคิดว่ามันเป็นแฟนกันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับน้องเอ็มเป็นน้อง เอฟ ซี นะทุกคนแล้ววันนี้เขาได้ขี่รถมาจากวันเนี้ย เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับน้องเขาก็เลยอยากจะมาร่วมพิสูจน์คนป่ากับเรานะว่า คนป่าเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะครับ เพราะว่าเขาดูมาหลายคลิปแล้วเขาคอมเมนต์เขาบอกว่าอยากจะมาร่วมพิสูจน์ด้วยนะ พี่บอกเลยอะถ้าใส่รองเท้า แบบเนี้ย หรือว่ากางเกงแบบเนี้ยเปียกแน่นอนนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องข้ามน้ำกันนะ เพื่อไปหาน้องคนป่ากันนะครับทุกคน น้องเอมเดี๋ยว ต้องถอดรองเท้านะ ถอดรองเท้าแล้วก็ อาจจะต้องดึงขากางเกงขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่า ต้องข้ามน้ำอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยระวังระวังลื่นนะ ทุกคนครับเพื่อความโปร่งใสนะผมเนี่ย ให้น้อง เอฟ ซี เนี่ยเขาอยากมาร่วมพิสูจน์ ตั้งแต่ แรกแล้วนะที่เรามาเจอคนป่าแรกๆวันนี้ก็ น้องเนี่ยได้มีโอกาสมานะครับ นี่ นี่ทุกคน มาถึงก็เจอน้องคนป่าเลยดีกว่า นี่นี่นี่น้องเอ็มเคยเห็นน้องคนป่าป่ะนี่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 เคยเห็นไหม
แฟนเขาเรียกชื่อผมนะพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ น้องคนป่าเริ่ม นี่นี่นี่น้ำนี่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 
น้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่
นี่น้องเอ็มน้องคนป่านะครับ ก็วันนี้ก็เป็นไงตกใจไหม
ตกใจ
ต้องดึต้องถอดรองเท้านะ นี่นะทุกคนครับ ก็วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นวันอะไรนะอยู่ๆก็เดินมาเจอน้องคนป่าแสดงว่าน้องคนป่าน่าจะลงมากรอกน้ำนะ เป็นไง ถามความรู้สึกเจอคนป่าครั้งแรกเป็นไงน้องเอ็ม
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เดินดีๆระวังระวังไอ้นี้นะ นี่นะครับ น้องเอ็มนี่เป็นเด็กที่ลุยนะทุกคน เขาบอกว่าอยากมาร่วม พิสูจน์หรือว่ามาร่วมหาคนป่าด้วยกันนะครับ นี่ เหมือนว่าน้องคนป่าจะกลัวนะน้องวัดบอกว่าไม่ต้องกลัวอันนี้เป็นน้อง เอฟ ซี ที่เขาเดินทางมา เขากลัวว่ะเหมือนเขาจะกลัวว่ะ พี เอฟ ซี พี เอฟ ซี
พี เอฟ ซี พี เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวนะ
นี่นะ เหมือนว่าเขาจะกลัวว่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เหมือนเขาจะกลัวน้องเอ็มอะ
ตัวนี้
พี เอฟ ซี เองไม่ต้องกลัว
เอฟซีนี่กลัวนะ เหมือนน้องแบบยังกลัวๆอยู่นะ
ใช่ แบบน้องกลัวๆอยู่ว่าน้องยังตกใจว่า คือใคร นะครับ กี่กี่เคยกี่ขึ้นเนอะลูกนี่ น้องกลัว น้องไปไหนวะน้องวัด เหมือนเหมือนน้องเขาจะกลัวๆว่ะ โอเคโอเค น้องคนป่าบอกว่ามีคนมาทำความสะอาดให้นะ ทอดสิคิง แล้วก็พวกชาวบ้านเนี่ยเขาชอบมักง่ายจริงๆนะครับชอบเอาขยะเนี่ยมาทิ้งดูดิ มักง่ายจริงๆเลย ขึ้นแล้วก็อีกอย่างนะทุกคนครับ น้องเอมเนี่ยน่าจะตกใจอยู่นะ น่าเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลยอะ
ที่เจอคนป่าใช่ไหม
ใช่
กลัวปะ กลัว ไม่เขาไม่ทำร้ายหรอกเขาก็เป็นมนุษย์แบบเราเนี่ยแหละ
พี่พี่แบงค์เหมือนแบบ
เหมือนว่าน้องคนป่าเนี่ยจะเรียกชื่อแต่
แบงค์ดูดูดูขาน้องพี่มันมีรอยทุกอย่างมันมันทำร้ายพี่
พี่วัดพี่วัดอย่างเดียวเลย
รอยแดงพี่
ข้าเป็นอะไรน้องคนป่า ข้าเป็นอะไรนึกที่ทราบว่า
อืม
วันวันไหนมา
ข้า
มัน
ข้าเป็นอะไรอ่ะ
มันโดนทำร้ายอยู่พี่
มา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  มา
น้องเขาบอกว่าอะไรวะวัด
เพราะว่ามือผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง ไอ้คราวที่แล้วผมก็เคยสอนพูดภาษาไทยอยู่พี่
เนี่ยนะ
พี่ไว้
น่ะ พี่วัดเขาเรียกแต่พี่วัดนะครับทุกคน สงสัยผมต้องเรียก
อะอะ
เขาเรียกแต่พี่วัดพี่วัดเลย วันนี้พ่อไปไหนวันนี้พ่อน้องคนป่า วันนี้พ่อไปไหนอ่ะ อ๋อพ่อไปล่าสัตว์เหรอ
น่ามานี่
ฮะ
น่ะ
ก็ ก็
น้องกลัวน้องคนป้า
น้องน้องคนป่าจะหาไม้นะ เหมือนว่าน้องคนป่าเนี่ยจะ รีวิวเหรอธนูเหรอ
อุ้ย
วันนี้ก็เป็นคลิปแบบ
ไม่เอา
ไม่ได้มีอะไรมากนะ แค่มาดูชีวิตน้องคนป่าอีกครั้งแค่นั้นเองนะครับ ว่าน้องเนี่ยยังอยู่ดีนะ เหมือนน้องจะหิวน้ำจัดๆเลยวันนี้น้องก็เลยลงมา
โอ้
กรอกน้ำนะ
ไม่ไม่
เผอิญว่าเราเองก็เจอพอดีเหมือนกันเลยนะครับ อะไร ฮะ เชือก ที่ไหน จะเอาเชือกเนี้ย เอาเชือกเขาเนี่ยไม่ได้อันนี้มันเป็นเชือกที่เขากั้นไว้ ใช่ใช่ เดี๋ยววันหลังจะเอาเชือกมาให้นะ โอเค น้องคนป่าอยากอาบน้ำเปล่าไม่รู้ คนป่าอยากอาบน้ำเปล่า อาบน้ำไหม อากาศร้อนนะหิวน้ำเปล่าเมื่อกี้ ฮะ โอเค ใช่เดี๋ยวเราจะพาน้องคนป่าเนี่ย ไปอาบน้ำกันนะทุกคน
What?
นั่นพี่วัดอีกแล้ว
ไหน
เรียกพี่วัดอีกแล้ว
ไหนน้องตา ฮะ
หิวอีกแล้ว
น้ำอีกแล้ว
น้องคนป่านี่เรียกแต่พี่วัดพี่วัดนะครับเหมือนนกแก้วฝึกพูดยังไงไม่รู้อะ เป็นไงน้องเอ็มกลัวไหม
ไม่กลัวแล้วจ้ะ
ไม่กลัวละ ชิน
กิน
ชิน
ใช่
ไม่ต้องเขินนะน้องคนป่าเขาแบบไม่น้องคนป่าเขาเนี่ย กลัวน้องเอ็มมากกว่าแต่น้องคนป่าน้องเอ็มไม่ต้องไปเขินน้องคนป่าเขานะ ใช่ใช่ทุกคนนี่เป็นน้อง เอฟ ซี มาจากราชบุรีเลยนะครับใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวเย็นนี้ก็กลับแล้วใช่ป่ะ
ใช่จ้ะเดินทางกลับหกโมงเย็นจ้ะ
หกโมงเย็น โอเค
ตาแบบเสียงงงๆอยู่นะว่า
น้องคนป่าก็ไม่เข้าใจแล้วว่าคือน้อง เอฟ ซี คือใคร เอาแบบนี้ดีกว่าน้องคนป่าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเอาคิดว่าแบบ เป็นเพื่อนแล้วกัน บอกน้องคนป่าเป็นเพื่อน เพื่อน ไม่รู้น้องคนป่าจะพาไปไหนไม่รู้ อ๋อไปหาถาวันหรือเปล่า เรียกคือลิง อ๋ออ๋ออ๋อ น้องวัดเนี่ยเจอแล้วน้องวัดเนี่ย อันนี้น่าจะใช้เป็นในการผูกอันเนี้ยนะ เป็นธนูหรือเปล่า วันนี้วันนี้น้องเอ็มมาเห็นกับตานี่คือแบบเป็นไงคือ ใช่อันนี้ไหมคนป่าจริงไหม
คนป่าจริง
แบบที่บางคนบอกว่าเอาน้อง เอฟ ซี มาเตรียมหรือเปล่าไม่ใช่นะทุกคน น้องเนี่ยมาจากราชบุรีจริงๆนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ตัวเมืองนะช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เรียนอยู่ใช่ไหม
เรียนอยู่ค่ะ
โอเคนะครับทุกคนน้องก็เรียนอยู่น้องก็อยากจะมาพิสูจน์ด้วยนะครับว่าคนป่าเนี่ยมีจริงใช่ไหมเพราะเขาเองเขาบอกเขาอยู่ราชบุรีเหมือนกันเขาเกิดมาเขายังไม่เคยเจอนะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยมา เขตชายแดนแถวนี้อ่ะครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่เท่าไหร่มามากี่ครั้งแล้วเคยมาที่นี่
มาครั้งที่สองน่ะ
ครั้งที่สองครั้งแรกนี่คือไม่เคยมาแถวนี้ใช่ไหม
ไม่เคยมา
โอเคครับ ก็วันนี้ก็ น้องเนี่ยได้รู้จักกับเรานะ ตอนที่เราไลฟ์สดใน YouTube ครั้งก่อนเนี่ยน้องก็ไปคอมเมนต์ว่าอยากมาแล้วก็น้องก็ทักเข้ามาในเพจแล้วก็บอกว่าถ้าอยากมาก็มาได้ เพราะว่าของเราเนี่ยมันคือความจริงอยู่แล้วนะครับทุกคนคนสังเกตได้เลยนะครับว่าน้องคนป่าเนี่ยยังงงๆยังตกใจอยู่กับ น้องเอ็มของเราเลยนะครับ ทำไมเขินเขินกล้องเหรอน้องเอ็มเขินกล้องใช่ไหมหรือว่ากลัวน้องคนป่า
กลัวน้องคนป่า
อะไรนะ
กลัวน้องคนป่า
กลัวน้องคนป่า
ใช่
น้องคนป่าใจดีแต่ถ้าพ่อเข้ามาเนี่ยต้องกลัวหน่อยหนึ่งเพราะพ่อเขาเนี่ยล่าสัตว์เก่ง เหมือนน้องคนป่าจะทำเถาวัลย์เลยวะ ทีแรกเนี่ย ดูคลิปครั้งแรกเนี่ยนึกว่าพวกเราทำคอนเทนต์กันไหม ทีแรกเหมือนไหม
ตอนแรกคิดว่าคอนเทนต์น่ะ
คอนเทนต์
ใช่
พอไม่เห็นแบบนี้คอนคอนเทนต์ไหม
ไม่คอนเทนต์
แบบเพราะมันต้องเดินทางมาใช่ไหม
ใช่จ้ะเดินทางมาไกลเลย
ใช่ครับทุกคนมันต้องเดินทางมาไกลนะเพราะว่ามันไม่ได้ใกล้กับหมู่บ้านเรานะครับ นี่ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เราน่าจะต้องพาน้องคนป่าเนี่ย ไปอาบน้ำนะเหมือนน้องเนี่ย
ป่ะ
อยากจะอาบน้ำด้วย
นี่มา
ช่วงนี้หน้าร้อนมากๆทุกคน
อ่า
เหมือนจะเหมือนน้องคนป่าจะโชว์เป็นธนูใช่ไหม
ยังมาให้ตัวแต่
ไม่รู้น้องน้อง
ไว้
พี่วัดอีกแล้วทุกคน
ฮะ
ยังมา
ไม่
พี่วัดอีกแล้วนะครับแสดงว่าน้องวัดเนี่ยน่าจะสอนน้องคนป่าพูดว่า พี่วัดนะครับ น้องก็เลยเรียกพี่วัดตลอด พี่วัดชอบยิงธนูข้างซ้ายเหรอ
ใช่พี่
โอเค
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องคนป่าบอกไม่ใช่
อืม
อ๋อต้องทำมือแบบน้องคนป่า
น้องน้องคนป่าก็ยิงซ้าย
อืม น่าลองยิงดิ ออกแค่เนี้ย แล้วเราจะล่าสัตว์ได้น้องคนป่า แล้วพ่อไปล่าสัตว์นี่พ่อใช้ธนูแบบนี้เปล่า
我有吗？
ไม่น่าจะใช่ธนูแบบนี้นะ
我
ก็วันนี้ผมอาจจะไม่ได้มาถ่ายคลิปนาน ถึง ยี่สิบ นาทีนะทุกคนครับ เพราะว่าผมอาจจะถ่ายแค่ประมาณให้ทุกๆคนเนี่ยได้ดูแล้วก็อีกอย่างเนี่ยพาน้องเอ็มเนี่ย มาดูน้องคนป่าด้วยนะครับ เป็นครั้งแรกกับตาเลยนะ เพราะว่าน้องเองก็สงสัยนะ แล้วก็ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนเนี่ยอยากจะมาร่วมพิสูจน์ด้วยกันก็ผมยินดีนะครับ น้องคนป่าอย่าไปดึงของเขา อย่าไปดึงอย่าไปดึง ว่า เนี่ยวันนี้ก็ น้องเอ็มก็มีโอกาสได้มา มาร่วมพิสูจน์กับพวกเรานะครับ น้องก็ยังกลัวๆถามว่าน้องเอ็มกลัวน้องคนป่าไหมก็กลัวน้องคนป่ากลัวไหมก็กลัวเหมือนกันนะครับ ไม่รู้น้องคนป่าเนี่ยเอาฟันกัดเชือกทำไมนะครับ
哇哇哇！
ไม่ได้ไม่ได้ น้องคนป่าอย่าไปดึงของเขานะ ใช่ เพราะว่าตอนหกโมงเนี่ย น้องเอ็มจะต้องเดินทางกลับบ้านใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใช่ครับตอนหกโมงเพราะว่า น้องเนี่ย เดินทางขี่รถมาคนเดียวนะผมยอมรับเลยว่ามันก็ไกลอยู่น้องอาจจะไม่เดินทางกลับสักหกโมงหรอกสักประมาณสี่โมงเนี่ยน้องก็ต้องเดินทางกลับแล้วเพราะว่าไปถึงนู้นก็น่าจะประมาณห้าโมงหกโมงนะ
ใช่
ประมาณนี้นะทุกคน วันนี้เห็นกับตาแล้วรู้สึกเป็นไง ตกใจปะ
รู้สึกตกใจแล้วก็ตื่นเต้นไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ครับทุกคน เนี่ยเด็กเนี่ยคือคนป่าที่เขาเนี่ย ชีวิต ชีวิตเขาเรียกว่าเขาก็มีชีวิตเหมือนเราแต่เพียงแค่การอาศัยกันอยู่เนี่ย มันแตกต่างจากเรานะทุกคน เขาหากินเขาเรียกว่าอะไรนะตามป่าตามเขา นะครับ อะไรที่เราพอช่วยเหลือน้องคนป่าได้เนี่ยเราก็ช่วยเหลือนะ เท่าที่เราช่วยได้นะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูดิ ดื้อมากเลยนะครับ อ่ะดูน้องคนป่าเอาไปแขวนชิป เป็นทางเดินใช่ไหม คนป่าทำอะไรวะ ดูดิความดื้อเออ ล้มหงายท้องไปดิ น้องคนป่าดึงล้มหงายท้องเลยนะ เอาขาติดเหรอ เนี่ยน้องคนป่าขาไปโดนอะไรไหมพี่ดูหน่อยดิ เฮ้ยเลย มาเร็วมาพี่ เนี่ยขาเนี่ยไปโดนอะไรมาเนี่ย น้องวัดไปโดนอะไรมาขาน้องคนป่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่มันแบบโดนทำร้ายเลยอย่างนี้พี่
ไหน ดูดิ
แดงเลยพี่
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเหมือนน้องคนป่าจะไปโดนอะไรมาสักอย่างหนึ่งเลยนะครับ
啊
นี่ ไม่จับหรอกจะขอดูเฉยๆเหมือนว่าน้องคนป่าเนี่ยขาไปโดนอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับ น้อง อ๋อ วันนั้นอ่ะที่พี่ดูคลิปน้องวัดอ่ะที่น้องคนป่าเหยียบโดนหนามไง
ใช่พี่
น้องวัดก็เลยแบบเอารองเท้าตีให้ใช่ไหม
ใช่
โอเคนะทุกคน
ไม่
ทำไมจะเล่นน้ำเหรอ น้องคนป่าอยากเล่นน้ำนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ พาน้องคนป่าเนี่ย ไปเล่นน้ำกันดีกว่านะ ไป ได้รับภาษานี่ก็เดินอีกเยอะเหลือขึ้นช่วยรุ่นนี้ไม่ยัน ได้เลยได้รับภาษาเนี่ยปะ บอกเลยน้องคนป่าเนี่ยอาศัยอยู่บนเขานู่นนะครับ และตอนนี้เขาต้องมากั้นเชือกทำที่โล่งๆให้นะ ให้เลือกให้เลือกที่เลยให้เลือกที่เลย
ว่า
โอเคน้องน้องคนป่า ป่าไปอาบน้ำ เดี๋ยวจะให้น้องคนป่าอาบน้ำกันนะ คนนี้ลึกบิดากิฟฟี่ถอดไปไหนวะ น้องคนป่าเก็บขยะด้วยนะ เก็บขยะด้วยนะ อาบน้ำเลยอาบน้ำเลย ใช่ มา ไม้พี่ก็ได้เออแขวนไว้ เอ ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนนะทุกคนเราจะต้องอาบน้ำบ่อยๆนะ
นะ
พี่วัดอีกแล้ว น้องคนป่าน่าจะเรียกน้องวัดลงไปอาบน้ำด้วยนะ พี่รู้สึกอ่ะ น้องวัดไม่ต้องถอดกางเกงนะ น้องคนป่าจะให้ถูตัวให้หรือเปล่า ใช่ครับทุกคนน้องคนป่าจะให้ถูตัวให้นะครับ สระผมด้วยนะครับ ถูตัวให้น้องคนป่าเสร็จแล้วใช่ป่ะ โอเค วันนี้เราแค่พาน้องเอ็มเนี่ย หรือว่าน้อง เอฟ ซี เนี่ยมาเที่ยวหาน้องคนป่านะครับ น้องคนป่าน่าจะอาบน้ำเสร็จแล้วล่ะ ฮะ จะกลับแล้วเหรอ จะกลับแล้วเหรอน้องคนป่า จะกลับแล้ว โอเคทุกคนครับน้องคนป่าบอกเขาจะกลับแล้วนะครับ ถ้าน้องคนป่ากลับก็วันนี้ก็เราน่าจะส่ง น้องน้องน้องคนป่าแค่นี้นะน้องเอ็มนะ
ใช่
โอเคไหม
โอเค
เป็นไงวันนี้ตื่นเต้นใช่ป่ะ
รู้สึกตื่นเต้น
แล้วก็ตกใจใช่ไหมที่เจอคนป่าครั้งแรก
ใช่แต่เพิ่งเจอครั้งแรกตัวเป็นๆเลย
ถ้ามีโอกาสมาอีกใช่ป่ะ
มาอีก
มาอีกนะทุกคนเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราจะซื้อของมาให้น้องคนป่านะเพราะว่าของน้องคนป่าน่าจะหมดแล้วน้องคนป่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ โอเคไหม น้องคนป่า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะรู้เปล่า เดี๋ยวถ้า มีโอกาสเดี๋ยวพี่จะมาอีกนะแล้วก็ซื้อขนมมาให้ด้วยรู้เปล่า วันนี้ bye bye ก่อนนะน้องคนป่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะวันนี้แค่มาเยี่ยมน้องคนป่านะทุกคนถ้ายังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าเราจะพา พี เอฟ ซี หรือว่าน้อง เอฟ ซี คนไหนมาอีกนะทุกคน สำหรับวันนี้น้องคนป่าก็ยืนมองยังงงๆอยู่เลยนะเพราะข้างหน้าเนี่ยมีวัวด้วยทุกคนเห็นปะ มีวัวด้วยนะครับ น้องคนป่าน่าจะกลัววัวหรือเปล่าน้องวัด
ไปพี่
น้องคนป่าน่าจะกลัววัวนะผมรู้สึก ยังมองวัวอยู่เลยนะ
ไป ไป
โอเค
เนี่ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับน้องคนป่าอาจจะ ต้องไปแล้วแหละผมเองก็จะต้องไปแล้วเพราะว่าน้อง เอฟ ซี เนี่ยเขาจะต้อง กลับบ้านเขาอีกด้วยนะครับ ในตัวเมืองเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ย ผมแล้วก็น้องเอ็มนะครับน้องวัดก็จะต้องขอตัวลาก่อนทุกคนมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเลยครับผม